สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล นะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครโชคดีบ้างนะครับ แหมงวดนี้แอดก็ไปเน้นผิดตัวอีกแล้วนะครับ ไปเน้นแต่ เลขคุณยายเนาะ90พอดีก็ชนกันหลายคนนะครับ ก็จะลืมเลข แม่น้องใบเฟิร์นเนาะเลขน้องใบเฟิร์นเนาะ03เห็นที่หัวกบเนาะบางคนก็บอกหัวก็5เนาะ แล้วก็เลขสมบัติเนาะโอ้ยรถหาย603แล้วก็ยังมีเลขน้องหล่องเนาะ730นะครับ โอ้ก็ถือว่าเข้ากันนะครับ แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับ โอ้โหถือว่า7งวดแล้วนะครับ ก็คือช่างโดะนะครับ แต่ที่สำคัญงวดนี้นะครับ โอ้โห ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ทั้งเลขไมล์นะครับ แล้วก็เลขทะเบียนรถนะครับ โอ้โหไอเราก็ไปเน้นแต่709นะครับไปเน้นแต่ข้างหน้า โอ้รถคันนี้ให้โชคจริงๆนะครับทั้งบนทั้งล่างงวดนี้นะครับสวัสดีครับช่างโด
สวัสดีครับ
โอ้โหยังไงงวดเนี้ย
เต็มเต็มเลยครับ
มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
โอ้โหเพื่อน FC ฮะ เราก็ดูดิก็มี790เนาะ
ครับผม
โอ้โหรถหาย
ครับผม
แล้วก็
ไฟไหม้
เหมือนไฟไหม้อะไรควันขึ้นตรง
ฟันขึ้นตรงคอนโซลเลขหน้าปัดที่ผมพูดไปว่า
หน้าปัดเนาะ โอ้
9062
62โอ้ยเพื่อน FC โอ้โห8งวดเข้า7งวด
7ครับผม
โอ้โห7งวด ผิดแค่งวดที่5คือแอดจำได้ผิดงวดเดียวคืองวดที่
ครับผม
5งวดที่แล้วก็ถูกงวดที่ 6แล้วมางวดนี้เป็นงวดที่7 โอ้โห
ครับ ครับผม
แล้วงวดที่7นี่แบบ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อันนี้เข้าทางบนทางล่างมือมันไม่เข้า3ตัวเต็มๆมันเข้าแต่2ตัว
แต่ก็ถือว่าเข้ารถคันนี้ให้โชคจริงๆเนาะ
ครับผม
โอ้โหเราก็เนาะโอ้แหมเลขนี้ไปได้หลายทางนะแต่ก็สุดท้ายก็มาอีกจนได้
ครับเพราะว่า ความฝันของผมคือ ฝันเห็นแต่ทางเก่าๆมันมีแต่ทางเก่าผมยังคอมเมนต์ไปว่ามันจะมาทะเบียนรถกับไอ้เลขที่มันขึ้นว่าเป็นกิโลอ่ะ
อ๋อ เนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าเข้าทั้งสองเลขอ่ะ
ครับ
แต่ก็อยู่ในรถคันนี้เนาะ
ครับผม
โอ้โหไม่น่าเชื่อเพื่อน FC ครับ โอ้โหช่างโดเป็นคนหนึ่งที่ คิดว่า30มันมาบ่อยเนาะ
ครับผม
แหมหรือก็อยากได้นายกเนาะ
ครับ
<laughs> โอ้โห โอ้ยังไงเนี่ยต้องบอกว่าก็ต้องแสดงความดีใจกับเพื่อน FC ที่โชคดีเนาะ
ครับผม
ต้องน่าจะมีเพื่อน FC ที่โชคดีบ้างอะนะ
ครับผม
ไม่เป็นไรสำหรับท่านที่งวดนี้เนาะเราไม่ได้เน้นก็ เดี๋ยวงวดหน้ายังไงก็ สู้กันต่อนะช่างโดะ
ครับผม
แล้วก็ต้องมา
ขอให้มาจะสักงวด
ต้องบอกว่าช่างโดะเป็นคนหนึ่งที่ เราต้องติดตามเขาอะพลาดไม่ได้เลยนะเพื่อน FC โอ้โหแอดยอมเลยงวดนี้ อ่ะก็วันนี้ก็ทักทายกันพอหอมปากหอมคอเนาะช่างโดะ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงฝันดีใหม่ก็อย่าลืมแบ่งปันเพื่อน FC เนาะ
ครับผม
แล้วก็ต้องขอบคุณ ช่างโดะแหละที่แบ่งปันเป็นสะพานบุญนะท่านใดโชคดีก็ จะร่วมบุญก็ตามกำลังศรัทธานะครับไม่มีการบังคับเนาะ 9 บาทก็ทำได้นะครับ
ครับ
เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะ แล้วก็ดีใจกับทุกท่านนะครับที่โชคดี และที่สำคัญต้องขอบคุณช่างโดะมากนะครับ งวดหน้าสู้กันใหม่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ